<laughs> แวะมาทักทายทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนมาไลฟ์ด้วยนะฮะ นี่ เพื่อนคนนี้นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้า ฝนตกใหม่อะครับ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม มาคุยเล่นนะ ว้า แต่แต่ละมือแต่ละเวน แต่ละมือแต่ละเวน Where is ยิมยิม ตอนนี้ยิมอัดเสียงอยู่นะครับ ทำยังไงให้หล่อดี ทรงนี้หล่อปะ ไม่หล่อ ทรงนี้หล่อปะ ไม่หล่อ ทรงนี้หล่อปะไม่หล่อ ไฮ สวัสดีครับมาทักทายเล่นๆเฉยๆเพราะว่า ว่างตอนนี้เตอร์อัดเสียงเสร็จแล้ว ตอนนี้มาลงเสียงซีรีส์นะฮะ ใช่แต่ยิมอัดอยู่ แอบหัวหน้าดูน้องเตอร์ชอบเตอร์ใส่แว่น จริงๆแล้ว แว่นมาใส่เตอร์นะฮะ เตอร์ไม่ได้ใส่แว่น แว่นใหม่หรอจริงๆอันนี้เป็นแว่นที่ เรา เราเอาไปทำแบบเอามาใช้ชั่วคราวเพราะว่า จริงๆวันที่ก่อนไปจีนเอ้ยวันที่ไปบินจะไปบินที่จีนอ่ะจะบินไปที่จีน ใช่ เราไม่มีเวลามากไงก็เลยไป ร้านแว่นใกล้ๆบ้าน แล้วก็เอาเลนส์อันเดิมอ่ะไป ไปเลือกกรอบที่กรอบเล็กกว่าเดิมเพราะว่าเราจะต้องแบบ ต้องตัดกรอบเอ้ยต้องตัดเลนส์ให้แบบพอดีกรอบไงซึ่งเรา เราเลือกเลนส์ได้ไม่กี่อันก็เลยแบบเอาอันนี้มาใช้ชั่วคราวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดใหม่ เล่าเรื่องกระเป๋าเร็วเออเมื่อกี้แบบ ใจหายมากก็คือเมื่อกี้เตอร์ไปนวดมาไง ไปนวดมาปุ๊บ แล้ว แล้วก็มาที่สตูใช่ป่ะ แล้วก็เตอร์เอาพกกระเป๋ามาสองใบกระเป๋านึงเป็นกระเป๋าใหญ่แบบเอาไว้ใส่ของนั่นนี่แบบใส่รองเท้านั่นนี่อีกกระเป๋าอีกใบก็เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าสะพายใบเล็กที่เราแบบใช้ประจำเนี่ย ใช่แล้ว แล้วเตอร์เตอร์ก็สะพายกับตัวตลอดเวลาแต่แต่เตอร์จำไม่ได้ว่าเตอร์ ก่อนก่อนเข้าห้องอัดเตอร์ถอดไว้ข้างนอกไง ถอดไว้แบบข้างนอกข้างนอกห้องที่แบบข้างนอกห้องเก็บเสียงใช่แล้วเตอร์ก็เข้าไปอัดพอออกมาปุ๊บ เตอร์หากระเป๋าไม่เจอแล้วเตอร์จำไม่ได้ว่าเตอร์เอากระเป๋าไปวางไหน เตอร์แบบ เตอร์แบบลนสุดๆก็คือ และคือในนั้นคือมันมีมีเงินสดแบบจำนวนหนึ่งเลยใช่มีเงินสดจำนวนหนึ่งเลยก็เลย หล่นมากไม่รู้ทำไงโทรหาเจ้าของร้านนวด โทรไปเขาก็บอกว่า นวดกับพี่คนไหนนวดกี่โมงเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวพี่กำลังไปดูให้แล้วเขาก็โทรมาอีกทีบอกว่าไม่มีโอ้โห ไม่มี มองไปทางซ้ายอ้าวอยู่นี่ <laughs> ก็เลยบอกป้าว่าบอกป้าว่า อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองหาดีๆก่อนแต่จริงๆเราหาเจอแล้วไง ก็จบแค่นี้ เหมือนเสียงกระตุกเลยไม่รู้ว่า เพราะตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีสองขีด ร้านไหนอันนี้ บอกไม่ได้นะฮะพี่ลีโอ น้ำมันตับปลาเคาน์เตอร์แป๊บ โอ้ยเอาจริงเตอร์กินวิตามินทุกตัวเลยนะ ผู้ชายขี้ลืมน่ารักมากค่ะใช่ไหมผู้ชายขี้ลืมน่ารักจริง นี่ไม่เถียงจะทำไมผมเป็นแบบเนี้ย ซื่อมากเลย เตอร์ผมยาวมาก ใช่แบบนี้มัดใจพี่ลีได้ยัง ไม่ต้อง ช่วงนี้เตอร์น้ำหนักขึ้นนะแต่เป็นการที่น้ำหนักขึ้นแบบ ไม่ใช่กล้ามเนื้อขึ้นนะมันคือไขมันนะมันคือคือขึ้นทั้งกล้ามเนื้อทั้งไขมันอะตอนนี้เตอร์น้ำหนักประมาณ หกสิบหก หกสิบเจ็ดแล้วอะ น้ำหนักเยอะมาก ไม่ได้เยอะหรอกจริงๆมันหนักกว่าปกติอะใช่ แต่หล่อมากเหมือนเดิม เมื่อไหร่พี่ลีจะพาไปกินเนื้อล้วนๆเรานัดกันมาแบบปีสองปีแล้วนะไม่ได้กินเลย มัดใจพี่ยิ้มได้ค่ะพี่ติวเตอร์อันนี้ไม่ต้องใช้ผมก็มัดได้แล้วครับ Where is ยิมยิม ข้างใน คิดถึงจังค่ะคิดถึงเหมือนกันนะ โอ้ฝนจะตกอ่ะไม่อยากให้ตกเลยเพราะว่า ตอนเย็นมีนัดไป ทำกิจกรรม outdoor ครับ พี่คนหนึ่ง อ่า ยิมไม่อยู่ คุยกับ น้องหมีไปก่อนแล้วกัน มีอะไรจะพูดไหม มีอะไรจะพูดไหม มีอะไรพูดไหม น้องไม่มีอะไรจะพูดนะฮะ คุยเรื่องจัดวันเกิดไหมครับ ได้เลย จัดวันเกิด จัดวันเกิดเตอร์คิดว่า ถ้าอาจจะจัดในรูปแบบ แฟนมีตหรือว่าแบบแฟนคอนไม่ได้นะทุกคน เพราะว่า มันมีปัจจัยแบบหลายอย่างมากๆเงี้ย เราอาจจะได้เจอกันในรูปแบบ อาจจะเป็นการทำบุญให้กับ มูลนิธิ หรือว่าทำทำบุญให้กับเด็กๆ หรือว่า เจอกันตอน เก็บโปรเจกต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะ จัดในรูปแบบแฟนมีตไม่ได้นะฮะ อืม เสียใจเหมือนกัน ใช่ แต่ แต่ความคิดเตอร์นะ ก็คือปีนี้เตอร์อยาก เอาจริงๆเตอร์อยาก บริจาคแบบ บริจาคอุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆ ให้ดูให้เด็กๆ แล้วก็พวกอุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆ ให้ ให้ให้เด็กที่ขาดแคลนเงี้ยครับ แล้วก็ จริงๆเตอร์อยากแบ่งห้าสิบห้าสิบนะ แบบห้าสิบก็ไปแบบไปบริจาคให้เด็กๆในโรงเรียนเงี้ย แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บริจาคให้มูลนิธิต่างๆเงี้ยครับ ใช่ที่คิดไว้นะ แต่ตอนนี้ก็ ก็ อยากลองถามแบบความคิดเห็นของทุกคน ซีรีส์เรื่องไหนเหรอคะ ซีรีส์ที่มาลงเสียงใช่ไหมครับ ซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดนะครับ ก็ จะ on air อี พี หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเก้า นี้แล้วนะครับ ก็อยากฝากซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดด้วยนะครับ แล้วเดือนหน้ามีงานเปิดไหมครับ คิดถึง อันนี้ต้องรอ รอ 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 รอก่อนนะครับ เพราะว่า อันนี้ต้องคิดว่าต้องรอก่อนนะครับ ว่าจะมีหรือไม่มี ใช่ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบผ่านเข้ามาก็สามารถจ้างได้นะครับ ใช่ เพราะว่าอยากเจอกับทุกคนมากตอนนี้ เมื่อคืนเตอร์เหงาใช่ไหม ใช่ แล้วก็นอนไม่หลับครับ แต่ตอนนี้หัวยุ่ง วันนี้กินข้าวมายังวันนี้กิน กินเตี๋ยวต้มยำ พิเศษไป บะหมี่ต้มยำพิเศษ ขอให้โชคดีสำหรับซีรีส์ของคุณขอบคุณครับพี่เตอร์อยู่ไหนคะเตอร์อยู่สตูนะ เตอร์อยู่สตู อัดเสียงว่าวันนี้มาลงเสียงซีรีส์ นี่ ปีนปีนอะไรล่ะ ช่วงนี้ไปฟิตเนสไหมคะ
เอา ไม่โดน
ช่วงนี้ เริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้วครับ
โอ้ไม่ใช่
คือเสียงรถใครเอ่ย
อ่า
น่าจะรถ บ้านข้างๆ
ของของเตอร์เสร็จแล้วยิมได้เสร็จแล้ว เร็วมาก
เราคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะเตอร์พูดถึงไหนแล้วอ่ะอ๋อช่วงนี้ไปฟิตเนสไหม
ก็เสร็จแล้ว
ช่วงนี้เริ่มกลับไปเล่นฟิตเนสแล้วครับเพราะว่าหลังจากปิดกล้องรักใต้บรรทัดไปเราก็ไม่ค่อยได้เข้าฟิตเนสแล้วแล้วก็ บวกกับแบบทำงานต่างประเทศมันก็มีปัจจัยอะไรที่แบบไม่ได้ไปเข้าฟิตเนสแล้วก็
เสร็จแล้วมึงรีบมาได้ปะ
แต่ตอนเนี้ยเริ่มกลับมาเข้าฟิตเนสแล้วนะ
คือกูมีแต่กูเข้ามา
ใช่ตัวก็ใหญ่ขึ้นแล้ว นิดนึง น้ำหนักก็ขึ้นแต่ขนาด
เอาเหรอเธอซื้อเหรอ
แต่กล้ามเนื้อ ยังไม่ขึ้น
อ๋อ
แฟนหนูไปไหนลูกแฟนหนูอยู่นี่ นี่ สวัสดีฮะพี่เจมส์สุภามงคล มงคลวิสุทธ์ฮะ ตัดเลนได้อย่าตัดใจก็พอ ตัดไม่ขาดอะ ใจก็ตัดไม่ขาด คุณทำอะไรครับคุณเจมส์สุภมงคล คุณว่างเหรอครับตอนนี้ <laughs> Why can't watch the episode of the Battle of the Writers? I don't know. Wait. จะมี อ๋อจะมีแมวงอกไหม จะมีงอกแมวงอกไหมตอนนี้ยังไม่มีแผนนะแค่จินก็ คิดว่าต้องคิดว่าอยากดูแลจินให้ดีๆก่อนใช่แต่ตอนนี้หลังจากจินผัดขนน่ะจินแบบ จินอ้วนขึ้นแล้วก็จินแบบขนแบบขนฟูขึ้นเยอะเลย ใช่แล้วก็น้ำหนักก็น่าจะขึ้นเพราะว่าตัวหนักมากคือคือเมื่อก่อนอะเวลาตอนเช้าเขามานวดเราก็รู้สึกว่าปกติไม่ได้หนักอะไรแต่ตอนเนี้ย พอมาแบบ มายืนบนตัวเราแล้วก็นวดอะตอนนี้เจ็บแล้วเพราะน้ำหนักเขาเยอะขึ้น ใช่ คิดถึงจิน เออ ถ้ามีงาน ไม่รู้ว่าอยากเอาจินไปเจอทุกคนมากเลย แต่ไม่มียังไม่มีโอกาสเลย ถ้ามีโอกาสอยากพาจินแบบ ไปเจอทุกคนแต่ หรือว่าหรือว่าเราจัดแฟนมีตให้จินไหม spoil เพลงเดี่ยวหน่อย เพลงเดี่ยวเหรอ เพลงเดี่ยวที่ ที่ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าเพลงเดี่ยวชื่ออะไร เพลงเดี่ยว เพลงเดี่ยวชื่อว่าเพลงอบอุ่นนะครับ ทุกคนที่ดู อี พี หนึ่งน่าจะเห็นตอน end credit ขึ้น ขึ้น ว่าเพลงอบอุ่น จริงๆมีการปรึกษาหารือว่า เออจะใช้ชื่ออบอุ่นดีไหม ใช่ เพราะว่า ทีมงานแบบบางบางเสียงก็บอกว่า อบอุ่นอาจจะไม่เข้ากับเนื้อเพลงหรือเปล่า บางคนก็บอกว่า เฮ้ย เข้านะ เพราะว่ามีบางช่วงที่แบบรู้สึกว่ามันอบอุ่น แต่ แต่เราปล่อยมาว่าชื่ออบอุ่น ไม่รู้ว่าจะเอาชื่อนี้ confirm เลยไหม หรือว่าอาจจะมีเปลี่ยน อันนี้เต้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็นเพลงที่ อาจจะเป็นเพลง ที่ไม่ได้เร็ว อาจจะเป็นเพลงเศร้าหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพลงรัก หรือว่าอาจจะเป็นเพลงเศร้า แต่เพลงเดี่ยวเตอร์มีมากกว่าหนึ่ง ใช่ อาจจะมีสิบเพลงเนี้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อ่า อาจจะมีเพลง อาจจะมีเพลงเดี่ยวมากกว่าหนึ่งนะ อันนี้ต้องรอติดตาม หรือว่าอาจจะมีหนึ่งเพลงไม่รู้ ใช่ แต่เพลงเตอร์เป็นเพลงช้านะครับ เพลงหนึ่งเป็นเพลงช้า แป๊บนะ นึกท่อน แป๊บนะ ขอนึกท่อนหนึ่งก่อน เอา เราจะทำแบบ ทำแบบแกล้งๆแล้วกัน โมมากมีเก้าเพลงเถอะ ผิดฮะ ไม่มีสักเพลง <laughs> แป๊บนะ ขอคิดก่อน มันขึ้นยังไงนะ อืมอืม อืมแป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บนะ คิดก่อน โอเค เตอร์สวิตไม่ได้มันมีหลายเพลงในนี้นะทุกคนลองเอาไปเดาๆเอาอาจจะมีมากกว่าหนึ่งเพลงในนี้ แบบนะเตอร์คิดเนื้อเพลงไม่ออก คิดเนื้อเพลงออกแต่คิดเมโลดี้ไม่ออก ไม่ในนี้มี ในนี้เป็นการปลนหลายๆเพลงนะฮะเป็นการผสม ก็รอลุ้นรอลุ้นกันว่า จะมีเพลงที่ปล่อยก่อน อี พี หนึ่งไหม ใช่เพราะตอนนี้เตอร์ก็ไม่รู้อะไรเลยนะฮะทุกคน ก็น่าจะรู้ ใน Official พร้อมกับทุกๆคนนะครับ ใช่แต่ทุกคนน่าจะได้ฟัง ฟัง สองเพลงแล้วก็คือเพลง เพลงเพลงจีนอะ ผมจำไม่ได้ว่าอ่านว่าอะไร พยายามจำเนื้อ <laughs> พี่เพนนีสวัสดีฮะเพลงจีนเตอร์จำไม่ได้ว่าเพลงอะไรแต่เพลงเพลงไทยอ่ะก็คือถ้าใครที่ไปดู อี พี หนึ่งอ่ะจะได้ยินตอน ตอนไตเติ้ลนะชื่อว่าเพลงยินดี เฮ้ยเพลงโชคดีที่ได้พบเธอ ใช่ ชื่อว่าเพลงยินดีที่ได้พบเธอถูกไหมอ่ะ ยินดีที่ได้พบเธอได้พบเธอได้อยู่ข้างเธอ ใช่ ก็ อาจจะมีบางคนที่ได้ฟังแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ฟังแล้วก็อยากให้รอติดตามว่า คิดว่าอาจจะปล่อยสองเพลงนี้ก่อนนะ ใช่คิดว่าอาจจะปล่อยสองเพลงนี้ก่อนก็รอดูว่าจะปล่อยเพลงไหนก่อนแล้วจะปล่อยช่วงไหน เตอร์พูดจีนในซีรีส์ยากมะ ตอนอุ๊ย ไม่มีบางคนที่อาจจะยังไม่ได้ดูพร้อมกับเราไงเดี๋ยวเราจะสปอยเยอะเกินไปหรือเปล่า ใช่แต่จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะบทเตอร์ที่พูดจีนอ่ะจริงๆเป็นพูดภาษาไทยครับแต่ แต่ก็คุยกันว่าแบบหรือว่าเราจะมี หรือว่าเราจะมีแบบพูดพูด ภาษาจีนแบบนิดนึงไหมจะได้จะได้รู้ว่าเราแบบสามารถสื่อสารกับเพื่อนที่เป็นคนจีนแบบรู้เรื่องเนี่ย เอาเพลงลง ไอ จี ด้วยค่ะครับเดี๋ยว น่าจะต้องรอ Official นะครับเพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่มี Official ใช่ก็ก็ลองไปตอนตอน อี พี หนึ่งนะฮะในโรงยังไม่เลิกงานเลยอ่าเต้ยอยากรู้ว่าคนที่แบบฟังภาษาจีนออกหรือว่าพูดภาษาจีนได้อะอยากรู้ว่าเพลงที่เตอร์ร้องเป็นภาษาจีนอะสำเนียงเป็นไงบ้างอ่าเพราะว่าเอาจริงๆเพลงเพลงเพลงจีนอะเป็นเพลงที่ฝึกนานเหมือนกันคือฝึกฝึกนานมากๆเพราะว่าเป็นเป็นภาษาที่บางคำเหมือนว่าเราแบบเรามั่นใจว่าคำนี้เราออกเสียงถูกแต่เราออกเสียงผิดเนี่ยก็คือก็คือเราแยกแยกแยกคำไม่ออกเนี่ยอย่างอย่างเช่นว่าคำว่าซูฉายชูฉายอะไรพวกเนี้ยก็คือเอาจริงเตอร์เตอร์ยังไม่รู้เลยว่าซูฉายแบบไหนอะพูดพูดถูกหรือว่าพูดผิดเนี่ยใช่ก็คือเตอร์ต้องแบบพูดมั่วๆแล้วก็ให้แบบคนจีนบอกว่าเออออกเสียงแบบนี้ถูกผิดถูกผิดซึ่งเตอร์แยกไม่ได้ใช่สวัสดีครับพ่อพ่อเบิ้มพ่อเบิ้มสวัสดีครับก็ฟังออกได้นะอ๋อ谢谢谢姐姐สำเนียงไม่แย่เก่งมากแล้วผมครับคิดถึงนะลูกชายสุดที่รักคิดถึงพ่อเหมือนกันนะครับคิดถึงพ่อถึงแม้เราจะเจอไม่กี่วันก่อนสำเนียงพี่สำเนียงพี่เตอร์ได้มากดีที่สุดขอบคุณครับคิดว่าตอนเนี้ยตอนนี้เตอร์จริงๆมีเรามี plan ที่จะเรียนจีนไปแล้วใช่แต่ด้วยเวลาของเราที่แบบอาจจะยากนิดนึงใช่ยากหมายถึงยากแบบที่เวลาจะตรงกับแบบครูสอนเนี้ยเราก็เลยแบบซื้อหนังสือแบบภาษาจีนมาใช่ก็ดูว่าแบบเตอร์จะเพิ่ม skill ภาษาจีนได้มากแค่ไหนเจอสามนาทีจริงเตอร์พี่อยากรู้ช่อง on air ที่ไทยอันนี้อันนี้ต้องรอ Official นะครับก็เตอร์ก็ยังยังไม่รู้เหมือนกันฮะก็คิดว่าทีมงานทุกคนก็น่าจะแบบน่าจะทำงานกันอย่างหนักแล้วกันใช่เพื่อแบบเพื่อที่จะก็คิดว่าน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบยังไม่ลงตัวนะครับก็อาจจะต้องรอ Official นะครับเพราะเตอร์ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับใช่เพราะว่าเตอร์ก็รอเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนแบบใจเย็นใจใจเย็นรออีกนิดนึงใช่ งานก็ทำไลฟ์ก็ต้องดูจริง โอ้เตอร์อุตส่าห์พูดอย่างดีว่าแบบจะไลฟ์หลังเลิกงานหรือไม่ก็วันหยุดเป็นไงล่ะ ก็ใจมันอยากไลฟ์อะ 那个时钟那个小孩รอรอเก่งมากใจเย็นนะคุณ yours per อ่านถูกไหมอ่ะ พี่ปิวสวัสดีครับ พี่ปิวฝากซีรีส์ใหม่ด้วยนะ ฝากซีรีส์รักใต้บรรทัดด้วยนะครับ หนูไปเรียนจีนมายากมากใช่เพราะตั้งแต่เรียนภาษามา คิดว่าภาษาจีนน่าจะเป็นภาษาที่ยากสำหรับเตอร์เพราะว่า ออกเสียงยากใช่คิดถึงพี่เตอร์คิดถึงพี่ปิวเหมือนกันนะไม่ได้เจอเลย ทำไมไม่เห็นเตอร์ปิดกองกับเพื่อนๆเตอร์ตุยแล้วใช่ไหม เตอร์ปิด เตอร์ปิดเมื่อตอนน่าจะเป็นเตอร์ปิดตอนคิวสี่สิบนะ ใช่ ก็จะปิดพร้อม เตอร์ปิดพร้อมกับใครอ่ะ พร้อมกับน้องแป้งเตอร์ปิดพร้อมกับน้องแป้งแป้งน้องพร้อมกับพี่พี่หนิง พร้อมกับใครอ่ะนั่นแหละ พร้อมกับพี่ บอสมาเอ้ยจำไม่ได้อ่ะใช่เตอร์ปิดเมื่อสองคิวก่อน ยังเว้ย
เออค่ะ อะไรล่ะลูก
ตกใจ
แม่ก็ตกใจแล้วจะร้องทำไมล่ะครับ
ไลฟ์อยู่
เออแอบทำอะไร
เสร็จแล้วเหรอ ก็ตกใจอ่ะ
แล้วแอบทำอะไรไม่ดีแล้วไงแค่ไลฟ์เองแล้วมันตกใจอะไรขนาดนั้นเล่า
โอ้ก็ไม่ให้สู้ไม่เสียงแบบมา
โอ้ แล้วพี่อ่ะน่ะไลฟ์อยู่ไลฟ์ยังไลฟ์หรอพี่เขารู้หมดแล้วหนูตกใจแรงจัง
ก็ห้องห้องนี้มันเงียบอ่ะแล้วแบบอยู่ๆแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง
โอ๊ย โตเป็นหนุ่มแล้วมาตกใจอะไรเขาจะขอถ่ายรูปพี่คน
อ๋อโอเค
อ่ะจึ๊ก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 อ่ะบอกไม่ได้บอกไม่ได้
โอเค งั้น
นะ
เตอร์อาจจะต้องลงแล้วนะฮะก็
อืมแล้วเมื่อกี้ตกใจหล่อไหมน่ะเออ
ไม่ไม่ต่อ
ปวด
ครับผมเตอร์ไปก่อนนะอาจจะต้องไปทำงานก่อน
อ้วงบอกว่าเร็วๆจะถ่ายด้วยครับ
โอเค บ๊ายบาย
เออจ้ะจ้ะจ้ะโอ้รักครับอืม
บ๊ายบาย โอ้ย